คำพิพากษาศาลฎีกา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความอาญาและคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา พนักงานอัยการจังหวัดกำแพงเพชร พันตำรวจโทภราดรกลัดนุ่ม โจทก์และผู้ร้อง นายอภิชาติแก้วลอด จำเลย เรื่องหมิ่นประมาท ความผิดต่อเจ้าพนักงาน โจทก์ฎีกาคัดค้านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค หก ลงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลฎีการับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลากลางวัน ขณะที่พันตำรวจโทภราดร สารวัตรป้องกันและปราบปรามผู้เสียหายและเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรทรงธรรม จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ ป้องกันปราบปรามและกวดขันวินัยจราจร ตั้งจุดตรวจบูรณาการร่วมบนถนนสาธารณะในเขตรับผิดชอบ พบจำเลยขับรถบรรทุกส่วนบุคคลพ่วง ส่วนหัวหมายเลขทะเบียนจุดๆๆระยอง หยุดบริเวณหลังจุดตรวจในลักษณะกีดขวางทางเดินรถ พวกของผู้เสียหายแจ้งกับจำเลยว่าจอดรถกีดขวางทางเดินรถให้ขยับออกไป จำเลยจึงขยับรถบรรทุกออกไปจอดห่างอีกประมาณ ห้าสิบ เมตร และจำเลยทำการถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลย ชื่อมะเดี่ยวสายเหนือ บริเวณจุดตรวจพร้อมกับพูดข้อความเสียงว่ามันเป็นอะไรกันไปแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาอำนาจอะไรมาเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวขนาดนี้ ผมไม่ได้เข้าข้างขี้ยา ไม่ได้มาปกป้องขี้ยา แต่การที่เอาอำนาจตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวแบบนี้ ไม่บอกก็รู้ว่าตรวจเพื่ออะไร ตรวจแล้วพวกเขาได้อะไร ผมไม่บอกแล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีทางหมดสิ้นหรอกครับ พวกเห็บหมา หรือว่าอาจไม่ใช่เห็บหมา เข้าใจจุดประสงค์ของพวกผม หรือกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเป็นอย่างไร เขาคือลงมาถ่ายด่าน หรือลงมาสอบถาม หรือลงมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ในการตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว เป็นอะไรถึงมองว่ามาก่อกวน ไม่ได้เป็นการก่อกวนครับ เป็นการตรวจสอบการทำ ถ้าทำไม่ถูกต้องก็ต้องมีการผิดพลาดไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งด่าน ทำให้ผลออกมายาเสพติดไม่หมดไป ยิ่งมากขึ้นไปอีก สมมุตินะครับ ถ้าเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว เพื่อหวังเงินจากการแลกให้ปล่อยตัวเพื่อรีดเงินนั่นแหละ ภาษาบ้านๆเขาเรียก ถ้าเขามีผลประโยชน์ตรวจฉี่ยาเสพติดจะหายไปไหมครับ เขาอยากให้ยาเสพติดมากขึ้น เพื่อเขาจะได้มาตรวจเยี่ยวและรีดเอาเงิน ยิ่งคนขายมากก็ยิ่งเป็นผลดีกับเขา รายได้คงจะมากใช่ไหมครับ นี่แหละเหตุผลคือว่ามันไม่ถูก มันไม่ได้ผล แล้วยาเสพติดไม่ได้หาย ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมฝากไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการปปส การกล่าวถ้อยคำของจำเลยดังกล่าวนี้ยังไปปรากฏในบัญชี เฟซบุ๊ก ชื่อด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นและอิ่มใจที่ได้สู้อันเป็นการหมิ่นประมาทผู้เสียหายโดยโฆษณา และดูหมิ่นผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่ได้กระทำการตามตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่โดยจำเลยถ่ายทอดสดเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นลง เฟซบุ๊ก ของจำเลยแล้วเปิดเป็นสาธารณะให้บุคคลอื่นซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปสามารถเปิดดูและเห็นการถ่ายทอดภาพและเสียงดังกล่าวได้ซึ่งจากการถ่ายทอดสดภาพและเสียงดังกล่าวนั้นเมื่อประชาชน บุคคลทั่วไปได้เห็นและฟังแล้วเข้าใจว่าผู้เสียหายกับพวกกลั่นแกล้งผู้ขับขี่โดยการตรวจปัสสาวะเพื่อรีดไถเงินจากผู้ขับขี่ มีผลประโยชน์จากเงินค่าปรับ ที่ผู้ขับขี่ชำระอันเป็นการดูหมิ่นผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่ได้กระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่เป็นการใส่ความผู้เสียหายต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเหตุเกิดที่ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกมาตราสามร้อยยี่สิบแปด มาตราสามร้อย ยี่สิบหก จำเลยให้การปฏิเสธระหว่างการพิจารณาพันตำรวจโทภราดรกัดนุ่มผู้เสียหายยื่นคำร้องขอให้บังคับ จำเลยชดใช้สินไหมทดแทนเป็นเงิน สองแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันที่จำเลยกระทำความผิดจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ฟ้องจำเลยให้การในคดีส่วนแพ่งว่าค่าเสียหายสูงเกินสมควรขอให้ยกคำร้องศาลชั้นต้นพิพากษา ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามหก สามสองแปด การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอันเป็นกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบจำคุกหนึ่งปีและปรับ หนึ่งแสน บาทไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกให้รอลง การลงโทษไว้หนึ่งปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหกหากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบเก้า สามสิบและให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีของเงินต้นดังกล่าวนับแต่วันที่ทำละเมิดวงเล็บวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ฟ้องค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนแพ่งให้เป็นอันพับ คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิ ศาลอุทธรณ์ภาคหกพิพากษากลับให้ยกฟ้องค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นนี้ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา ศาลฎีกา ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่โต้เถียงกันในชั้นฎีกาฟัง รับฟังเป็นยุติว่าเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาขณะที่ดาบตำรวจณัฐกรปานคำเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณจุดตรวจบูรณาการร่วมบนถนนสาธารณะจำเลยขับรถบรรทุกพ่วงหมายเลขทะเบียนจุดๆระยองมาหยุดบริเวณหลังจุดตรวจในลักษณะกีดขวางทางเดินรถดาบตำรวจณัฐกรจึงให้จำเลยขยับรถออกไปจำเลยจึงขับรถบรรทุกออกไปจอดห่าง บริเวณจุดตรวจประมาณ ห้าสิบ เมตร หลังจากนั้นจำเลยเดินไปที่ห้องทำงานบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดตรวจพบพันตำรวจโทภราดรกัดนุ่มผู้เสียหายซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ตั้งจุดตรวจ สกัดค้นยาเสพติดบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมโดยผู้เสียหายสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงสีกากีผู้เสียหายสอบถามจำเลยว่ามาทำอะไรจำเลยตอบว่ามาพบหัวหน้าจุดตรวจและกำลังไลฟ์สดผู้เสียหายจึงถามว่าขออนุญาตหรือยังจำเลยตอบว่าทำไมต้องขออนุญาตจากนั้นผู้เสียหายเดินเข้าห้องทำงานต่อมาวันเดียวกันจำเลยซึ่งเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ชื่อว่ามะเดี่ยวสายเหนือซึ่งเปิดเป็นสาธารณะโพสต์ภาพและเสียงตามแผ่นซีดีวัตถุพยานหมายวจหนึ่งและวจสองลง เฟซบุ๊ก ของตนซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีภาพ ของผู้เสียหายที่สวมเสื้อยืดสีขาวและกางเกงสีน้ำตาลและป้ายแสดงจุดตรวจทรงธรรมสถานีตำรวจ สถานีตำรวจภูธรทรงธรรมด้วยพร้อมระบุข้อความวงเล็บแคปชั่นว่าวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีณด่านขึ้นชื่อทางภาคเหนือและมีการพูดข้อความเสียงในคลิปดังกล่าวว่ามันเป็นอะไรกันไปแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาอำนาจอะไรมาเรียกร้องประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวขนาดนี้ผมไม่ได้เข้าข้างขี้ยาไม่ได้มาปกป้องขี้ยาแต่การที่เอาอำนาจ ตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตรวจเพื่ออะไรตรวจแล้วพวกเขาได้อะไรผมไม่บอกแล้วกันถ้าแบบนี้ไม่มีทางหมดสิ้นหรอกครับพวกเห็บหมาหรือว่าอาจไม่ใช่เห็บหมาเข้าใจจุดประสงค์ของพวกผมหรือกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเป็นอย่างไรเขาคือลงมาถ่ายด่านหรือลงมาสอบถามหรือลงมาสอบสอบ หรือลงมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ในการตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวเป็นอะไรถึงมองว่ามาก่อกวนไม่ได้มาก่อกวนครับเป็นการตรวจสอบการทำถ้าทำไม่ถูกต้องมันต้องมีอะไรผิดพลาดประสบความสำเร็จในการตั้งด่านไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งด่านทำให้ผลออกมายาเสพติดไม่หมดไป ยิ่งมากขึ้นไปอีกสมมุตินะครับถ้าเรียกประชาชนลงไปตรวจ ฉี่ตรวจเยี่ยวเพื่อหวังผลจากการแลกให้ปล่อยตัวเพื่อรีดเงินแหละนั่นแหละชาวภาษาบ้านๆถ้าเขามีผลประโยชน์ตรวจ นี้ยาเสพติดจะหายไปไหมครับ เขาอยากให้ยาเสพติดมากขึ้นเพื่อเขาจะได้มาตรวจเยี่ยวและรีดเอาเงินยิ่งมีคนขายมากก็ยิ่งเป็นผลดีกับเขารายได้เขาคงจะมากใช่ไหมครับนี่แหละคือนี่แหละเหตุผลคือว่ามันไม่ถูกมันไม่ได้ผลแล้วยาเสพติดไม่ได้หายยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆฝากไว้ด้วยนะครับ ผมฝากถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเลขาธิการปปสสำหรับคดีในส่วนแพ่งผู้ร้องไม่ฎีกาจึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหก ปัญหาต้องวินิจฉัยตามโจทก์ตามฎีกาโจทก์ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่โจทก์โดยโจทก์ฎีกาว่าเมื่อพิจารณาข้อความที่จำเลยพูดเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาอำนาจอะไรมาเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวขนาดนี้ผมไม่ได้เข้าข้างขี้ยานะครับผมไม่ได้มาปกป้องขี้ยาแต่การที่เอาอำนาจไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวแบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่าตรวจเพื่ออะไรรวมประกอบกับพฤติการที่ผู้เสียหายกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ตั้งจุดตรวจอยู่แสดงว่าจำเลยมีเจตนาดูหมิ่น ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หน้าที่และหมิ่นประมาทผู้เสียหายโดยการโฆษณาโดยการประการที่น่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชังแม้ต่อมาจะมีข้อความสมมุตินะครับถ้าเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวเพื่อหวังเงินจากการแลกให้ปล่อยตัวเพื่อรีดเงินนั่นแหละภาษาบ้านๆถ้าเขามีผลประโยชน์ ตรวจนี้ยาเสพติดจะหายไปไหมครับเมื่อฟังข้อความตอนแรกที่ว่าการที่ เอาอำนาจตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวแบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่าตรวจเพื่ออะไร แม้ต่อมา พูดว่าสมมุติ ก็เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงใส่ความผู้เสียหายและเจ้าพนักงานตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ประชาชนที่ดู เฟซบุ๊ก ของจำเลยย่อมเข้าใจว่าผู้เสียหายและเจ้าพนักงานตำรวจที่กำลังตั้งจุดตรวจเพื่อเรียกผลประโยชน์โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังอันเป็นความผิดตามฟ้องนั้นเห็นว่า แม้ โจทก์มีผู้เสียหายเบิกความว่าคลิปวิดีโอที่จำเลยไลฟ์สดมีภาพเคลื่อนไหวของผู้เสียหายปรากฏอยู่รวมถึงป้ายจุดตรวจสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมด้วยก็ตามแต่การดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่และใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังอันเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามหก สามสองหกและสามสองแปดนั้นต้องได้ความว่าการดูหมิ่นหรือใส่ความดังกล่าวได้ระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกดูหมิ่นหรือใส่ความเป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าบุคคลที่ถูกดูหมิ่นหรือใส่ความเป็นใครหรือหากไม่ระบุถึง ผู้ที่ถูกดูหมิ่นหรือใส่ความโดยตรงการดูหมิ่นหรือใส่ความนั้น ก็ต้องได้ความ ว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาข้อความที่จำเลยพูดดังกล่าวข้างต้นไม่มีข้อความตอนใดที่ระบุว่าเป็นผู้เสียหายคงกล่าวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นทั้งไม่อาจเข้าใจได้ว่าการที่จำเลยกล่าวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นหมายถึงผู้เสียหายหรือสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอได้เพราะการกล่าวถึงหน่วยงานราชการไม่ได้กล่าวถึงผู้เสียหายหรือสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมโดยเฉพาะนอกจากนี้ข้อความที่จำเลยพูดว่ามันเป็นอะไรกันไปแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาอำนาจอะไรมาเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวขนาดนี้ผมไม่ได้เข้าข้างขี้ยาไม่ได้มาปกป้องขี้ยาแต่การที่เอาอำนาจตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ตรวจเพื่ออะไรตรวจแล้วพวกเขาได้อะไรผมไม่บอกแล้วกันถ้าแบบนี้ไม่มีทางหมดสิ้นหรอกครับพวกเห็บหมาหรืออาจไม่ใช่เห็บหมาเข้าใจจุดประสงค์ของพวกผมหรือกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเป็นอย่างไรเขาคือลงมาถ่ายด่านหรือลงมาสอบถามหรือลงมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ในการตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว เป็นอะไรถึงมองว่ามาก่อกวนไม่ได้ก่อกวนครับเป็นการตรวจสอบการทำถ้าทำไม่ถูกต้องก็ต้องมีการผิดพลาดไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งด่านทำให้ผลออก มายาเสพติดไม่หมดไปยิ่งมากขึ้นไปอีกเป็นข้อความคนละตอนที่จบในตัวกับข้อความที่จำเลยพูดต่อไปว่าผมสมมุตินะครับถ้าเรียกประชาชนลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวเพื่อหวังเงินจากการแลกให้ปล่อยตัวเพื่อรีดนั่นแหละภาษาบ้านๆ ถ้าเขามีผลประโยชน์ตรวจนี้ ยาเสพติดจะหายไปไหมครับเขาอยากให้ยาเสพติดมากขึ้นเพื่อเขาจะได้ตรวจเยี่ยวและรีดเอาเงินยิ่งมีคนขายมากก็ยิ่งเป็นผลดีกับเขารายได้คงจะมากใช่ไหมครับนี่แหละเหตุผลคือว่ามันไม่ถูกมันไม่ได้ผลแล้วยาเสพติดไม่ได้หายยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเลขาธิการปปสเมื่อข้อความตอนแรกจำเลยกล่าวถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ได้กล่าวถึงผู้เสียหายจึงไม่ใช่เป็นการดูหมิ่นหรือใส่ความผู้เสียหายส่วนข้อความตอนหลังนั้นจำเลยพูดเริ่มต้นว่าผมสมมุตินะครับ ซึ่งเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นหรือคาดคะเนของจำเลยเท่านั้นไม่ใช่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอันเป็นการดูหมิ่นผู้เสียหายหรือใส่ความผู้เสียหายโดยน่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังเช่นนี้พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้ว่าจำเลยดูหมิ่นผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่ได้กระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่หรือใส่ความผู้เสียหายต่อบุคคลที่สามโดยการโฆษณาโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังตามฟ้องศาลอุทธรณ์ภาคหกพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้อง ด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน ลงชื่อ ผู้พิพากษาครับ